นี่ครับนี่ ตอนไม่สองรังเรือรังเดียว รังนู้นพันเจไปดูแล้วบอกว่าไม่อยู่ อยู่รังนี้พอดีผมผ่านมาก็เลยจะแวะมาขึ้นเลยครับ จะเดือนหนึ่งแล้วครับนี่ ยี่สิบกว่าวันแล้ว เกือบเดือนแล้วครับ ไปลุ้นกันครับผม แตนเยอะครับผมตอนนี้แตนกำลังทำรัง ต้องใส่ถุงมือถุงไม้ครับผมใส่หน้ากากขึ้นจุดครบขึ้น แตนเยอะมาก นู่นครับตอมเต็มต้นเลยแตน เดี๋ยวฝนมาน้ำฝ่อครับ ต้องมาเอาก่อนฝนมา ฝนมาน้ำมันฝ่อ รอบสามครับเนี่ย รอบสาม ดูคลิปกันยาวๆเลยครับ การตีทอย มือสูงมากครับทอยสักสิบกว่าลูก ผ่านไปหกลูกแล้วครับ ดูคลิปกันยาวๆ ต้องมองแตนไปด้วยครับ ไม่รู้แตนอยู่ตรงไหนบ้าง เวลาตีทอย เราอย่า เราอย่ารีบ เอาให้แน่นให้มั่นใจครับผม ใส่ถุงมือแล้วไม่ค่อยถนัดครับ แต่ต้องใส่ เพราะแตนเยอะ สามลูกครับผม นี่ครับโอ้แตน แตนแตกแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องลงไปจุดครบก่อน ก่อนขึ้นครับผม ครับไปถึงละ จุดครบเรียบร้อย หัวน้าไม่รู้เป็นไง รอบนี้ โอ้แตนยังเยอะเลย เยอะกว่ารอบที่แล้วอีกแตน รอบนี้มีดอกมะคาแต่ครับผม หัวกระตุ้ง ข้างบนหัวเลย มีน้ำป่องอยู่ครับ โอ้โหน้ำสวยเลยครับ โอ้ น้ำเยอะอยู่ครับ เยอะกว่ารอบสองอีกรอบนี้ ไปครับผม หน้าอกผมก็ยังไม่หายดีครับ รอบนี้ ไม่รู้จะ ทำวิธีไหนถึงจะอยู่ต่อได้ เออ เดี๋ยว แอนครบก่อน นี่ครับ หัวน้ำ สองก้อนครับผม ทำงานอีกแล้ว อ๋อ พอครับผม ครับ หัวน้ำงามเลยครับ มีทั้งแตนมีทั้งมดรอบนี้ เออ เดี๋ยวถอดถุงมือก่อนครับ เดี๋ยวค่อยใส่ตอนลง ถุงใหม่ครับผม น้ำสองก้อน โหมีน้ำหยอดรังด้วยครับ โอ้โหน้ำหยอดรัง หนักตึ้งเลยครับ ทั้งน้ำทั้งเกสร โอ้โห ทั้งน้ำทั้งเกสร ไหนครับ เดี๋ยวเอาไปหยด ให้แม่เขาออกก่อน โอ้ น้ำหวานหยด ไปหยดเอาครับผม ใช้หยดเอา ถ้าน้ำหยอดรังอย่าคั้นนะครับผมเพื่อนๆผมฝากบอกบางคนที่ยังไม่รู้ครับคนที่รู้แล้วไม่เป็นไรครับผม ถ้าน้ำหยอดรังเผื่อมีตัวอ่อนมีอะไรอยู่ ใช้วิธีขั้นตอนหยดเอาครับ เดี๋ยวผมเอาหนอนผีเสื้อออกก่อน นะครับหนอนผีเสื้อ หมดแล้วครับ ก้อนแรก ไล่แม่ก่อน อ่า โอ้น้ำแดงสวยเลยครับ โอ้ไม่อยู่แล้วครับ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว ไม่รู้จะอยู่แล้วครับ ขาดหมดแล้ว หนอนผีเสื้ออีกแล้ว ทิ้งไปก่อนครับผม ไปเล็กไปหนึ่ง ผมว่าลีลานะครับ ไม่ได้ลีลาครับผม โอ้ รอบสุดท้ายแล้วครับรอบนี้ เอาละสามรอบปล่อยแม่ก่อนครับ โอ้หัวน้ำ สองก้อนสวยๆเลยครับ โอ้แม่ยังอยู่ข้างในเยอะอยู่เดี๋ยวปล่อยก่อนครับ ออกมา อัดปากก่อน เดี๋ยวหกครับผม โอ้ก้อนเล็กก็สวยครับ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน ถนัดแล้วครับ พอต้องลงฝ่าดงแตนครับผม ต้องฝ่าดงแตนลง โอ้โหน้ำผึ้งทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวเล็มเอาก่อนครับ เตรียมเชือกโรยก่อน ไม่ได้ลีลานะครับให้ดูกันยาวๆขั้นตอนการทำครับผม บางคนว่าง่าย สำหรับผมมันไม่ง่ายครับผม เดี๋ยวเอาตัวอ่อนใส่ ด้วยครับ ไม่ได้ลืมนะครับตัวอ่อน อืม ชิ้น นี่ ใช้ไม่ได้ครับ แก่เกินแกง ปล่อยไว้นี่ครับผมไว้ให้เขาเดี๋ยวเก็บมีดก่อน มีดเนี่ยครบเลยครับ โรยลงครับผม โรยลงไม่งั้นถอนถอยลงไม่ได้ครับ ใส่ถุงมือไม่ค่อยถนัดครับทำอะไร แต่ต้องใส่ ช่วงนี้แตนเยอะมาก ครับถึงพื้นเรียบร้อย ไปครับผมลง ผึ้งไม่ดุแล้วครับนี่ ปล่อยไว้ครับผม ผึ้งไม่ดุแต่แตนดุครับแตนเยอะไม่รู้อยู่กิ่งไหนบ้าง ไปครับผมขอบคุณครับ โอ้ ครับผม ลงมาเรียบร้อยละ ดูน้ำหวานครับ ดูน้ำหวาน เออลงมาเรียบร้อยแล้วครับ สุดยอดเลยครับผม ร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์ก็จะเหนื่อยเร็วครับ นี่ก้อนเล็กอย่างงามเลยครับปิดตา โอ้ ดับแล้วครับนี่ครบ แต่มันยังมีกลิ่นเหม็นของไอ้นี่อยู่สะเดาสายสะเดามันเหม็นขมขึ้นคอเลยครับ นี่ชิ้นใหญ่ ได้อยู่ครับ จะล้างแล้วครับปล่อยไว้นานล้างแน่นอนแต่ปล่อยไว้อีกหน่อยน้ำหยอดล้างหมดเลยครับเพราะว่าเขาไม่ใส่ลูกแล้วเขาใส่แต่น้ำกับเกสร นี่ครับ สวยๆเลยครับ ย้อนแสงหน่อย สองก้อน <coughs> โอ้ เวลาไอก็ เวลาสำลักควันก็จะไอแล้วเจ็บหน้าอกอยู่ครับ ครับผมเดี๋ยวเก็บของก่อน น้ำหยอดรังครับหยอดเยอะอยู่ หนักเลยครับนี่ เดี๋ยวเอาไปหยดเอาครับผม เยอะอยู่ครับ เดี๋ยวลองไปหยดดูหยดไปทานเองครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วไปครับผม นี่ก้อนเล็ก อย่างงามเลยครับ ปิดตา ก้อนใหญ่ ปิดตาเหมือนกันครับผม น้ำเป็นดอกเค็งครับผมเกสรดอกเค็งเหลืองอลามเลยครับ นี่ครับ เกสรดอกเค็งครับผม เหลือง ช่วงนี้ดอกเค็งกำลังบานครับแต่ต้นมะคาแต้ต้นนี้ก็ มีดอกครับผมแต่ไม่เห็นตอม ไม่มีตอมสักตัวเลยครับมีแต่แตนตอม แตนกับมิ้ม ต้นมะคาแต้นู่นอีกต้นหนึ่งครับผมก็ไม่ตอมผมเดินไปดู แตนเยอะครับผมดงแตนทั้งนั้นนี่ต้นนี้ก็แตนครับ นี่ครับ เห็นรังนกกระจาบไหม เต็มเลยครับนี่ นี่คือแตนอยู่ครับผมเต็มเลย ข้างบนก็เต็มเลยครับ แต่ว่า รอบนี้ไม่โดนครับผมไม่โดนสักตัวแตน รอบที่แล้วก็โดน รอบแรกก็โดน นี่ก็แตนครับผมต้นมะค่าแต้ เห็นรังนกกระจาบไหม นี่ครับ แตนทั้งนั้นครับเต็มไปหมดเลย ช่วงนี้เริ่มเข้าฤดูแตนฤดูต่อครับผมก็เริ่มสร้างรัง เดินไปไหนต้องคอยระวังครับเดี๋ยวผมเก็บอุปกรณ์เก็บของก่อนครับผมนี่ครับครบดับเรียบร้อย ผมมานั่งพักได้สักพักหนึ่งแล้วครับเพราะว่าดูที่ไปใต้ต้น แต่คงไม่มีครับเนี่ยมันชื้นอย่างนี้แหละ นี่ครับใบไม้ชื้นอะไรอื่นๆไปหมดครับ ครับผมที่ตอนไว้อีกรังครับผม ที่ตอนไว้ก็นะอีกรังหนึ่ง น่าจะพอได้แล้วล่ะครับ สองอาทิตย์แล้ว เออที่ต้นกระถินนะครับ หัวน้ำยังป่องๆอยู่ มองไม่ค่อยเห็นครับเพื่อนๆซูมดี นี่ครับ น่าจะพอได้แล้วแหละเดี๋ยวทำครบลุยเลยครับผม โอ้ควันขโมงไปเลยครับ ครับน้ำ น้ำสวยเลย ก่อนครับผม โอ้ควัน ควันขโมงเลยครับ เออ พอได้อยู่ครับผม ช่วงแรกลงไปก่อน ช่วงที่สอง เต็มนะครับ เดี๋ยวได้เพิ่มเติมกัน เก็บมีดก่อนครับผม ไปครับผมลงเร็วๆเลยหลังนี้ เรียบร้อยแล้วครับดับควบดับไฟเรียบร้อยสนิท ไม่มีครับผมดูใต้ต้นเรียบร้อยแหละ นี่ครับพบเก่าผมขาวแล้วไม่ค่อยติดครับผมก็เลยเอากระดาษมาด้วยวันนี้ ติดมาหน่อยหนึ่ง ดูขี้ฟงขี้ไฟสักพักครับผม แต่ก็รู้แล้วแหละ หาจังหวะเดินดูเผื่อมีรังอื่นไปด้วยครับ เผื่อมีรังอื่นมาลงด้วย เผื่อรังใหญ่ๆมาลงด้วยเพื่อนๆ น้ำพอได้เพิ่มเติมกันครับ น้ำประมาณแบนหนึ่งอยู่ครับนี่ ใสแนวเลยครับ พอได้เพิ่มเติมกัน ขอครับผม รอบนี้โลกละ แล้วอีกหน่อยเข้ามาไม่ได้แล้วครับเขาจะทำนาแล้วไถนาแล้วเข้าไม่ได้ละ เพราะว่านี่เป็นเกาะกลางครับผม เกาะกลางทุ่งนา ตอนนี้เขาเริ่มไถในตอนนี้ก็ไถนาอยู่ครับ อีกหน่อยเข้าไม่ได้แล้วครับ ต้องจอดรถไว้ถนนแล้วเดินมาไกลเลยครับ ตอนนี้ยังขี่ได้เพราะว่าเขายังไม่ได้ไถนา กำลังเริ่มไถ ไปครับผมกลับครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อนๆร้อน ดูคลิปวงคลิปไปเรียบร้อยแล้วครับ ไปครับผมขอบคุณครับ